ดูซาบะนะครับ หลังจากที่นั่งชมวิวอยู่พักใหญ่ๆฮะ ก็เริ่มเดินสำรวจบ้านใหม่ นี่สำรวจมา สามสี่ วันแล้วนะลูก อืม ยังไม่ชินเหรอคะ ชินบ้านยังลูก อืม ยังอยากสำรวจอยู่เหรอ อืม ยังอยากสำรวจอยู่ อืม เอ๊ะ อืม อืม เผลอบ้างแล้วนะครับ อืม อืม เดินเดินลงบันไดเล่นไหมลูก ลงไหม ก็ตามนะเดี๋ยวพอเดิน ดูพอเราลงบันได จึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่ ตามนะทำไปเล่นไป อือ หนูก็ตามนะคะ ใช่ไหม อ่ะ ออกกำลังกายไหม วิ่งขึ้นเร็ว อือ เอาวิ่งขึ้นมาเร็ว เงี้ยว เงี้ยว คุยรู้เรื่องเงี้ยว <laughs> นี่เรียกรู้เรื่องนะ ซาบะ เรียกรู้เรื่องนะครับ เงี้ยว ตาม เนี่ยดูแล้วชอบคนนะครับซาบะ <laughs> จึ๊บเวลามอง หืม หืม ตาม ดูแล้วตามคนครับ ชินกับคนมาก นะ จึ๊บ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  <laughs> เวลาจะตามด้วย นี่ก็หันไปมองเพื่อนนะครับ นี่ขู่กันน้อยลงนะครับ ถ้าช่วงสองสามวันแรกนี่ก็จะขู่เรื่อยๆฮะ แต่ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ก็เห็นแล้วว่าขู่น้อยลงนะครับ วันนี้ก็ยิ่งน้อยลงชัดเจนมากขึ้น เดี๋ยวอย่างที่บอกนะครับ ก็จะค่อยๆปล่อยเขาทีละตัวสองตัวเนาะให้เขาชินถิ่นกันเรื่อยๆ ก็เดี๋ยววัน พรุ่งนี้ผมอาจจะเอาเอาผ้าออกเอาผ้าที่คลุมกรงเขาออกแล้ว นะครับ ให้เขาต้องเห็น เพราะตอนนี้เขาเชื่อว่าเขาเขาเขาชินกลิ่นกันแล้วล่ะกรงอยู่ข้างกันขนาดนี้ นะครับ เอ๋ เบลล่าออกมาเดินเล่นด้วย จ๋า อืม อ้าวฝนตก <laughs> งงเลยฝนตก ฝนตกก็ว่าอากาศอั้นๆ ฝนตก อืม ฝนตกลูกอยู่อยู่อยู่ด้วยกันนะลูกนะ นี่หอมกัน แล้วก็โดนซาบะขู่ไปหนึ่งที <laughs> พี่เบลล่าเขายังไม่ขู่หนูเลยลูก อืม เอ๋ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวจะปล่อยให้สักเกือบเกือบชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวจะค่อยเอาเขาเข้ากรงแล้วก็จะปล่อยตัวอื่นออกมาเดินเล่น แล้วเดี๋ยวคืนนี้อาจจะสลับให้เป็นเบลล่าเข้าอยู่ในกรงบ้างเนาะ เขาจะได้กินดีๆขับถ่ายดีๆนะครับ อืม เบลล่า ครับ แล้วก็ให้เดอะแก๊งอยู่ข้างนอกวิ่งเล่นข้างนอกกัน